เพื่อนสนิทสามคนเหรอลำบากใจว่ะ แต่ว่าพอดีกิจกรรมนี้เนี่ย พี่ให้คู่กันแค่สองคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เลือกให้เลยแล้วกันเนาะ พี่เลือกให้เลยแล้วกันนะคะ ดูแล้วเธอไม่เข้าพวก โอเค ไปเข้าไป เข้ามาได้เลยค่ะทุกคน หนึ่ง สอง สอง สาม สอง หก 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 นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมตามหาเพื่อนสนิทกันนะคะ จะเป็นคู่หญิงหญิงชายชาย หรือว่าจะเป็นคู่หญิงชายชายหญิงได้หมดเลย กติกาไม่มีอะไรมากค่ะ จะคัดเลือกคนที่ดูสนิทกันจริงๆ ส่วนคนไหนที่ดูปลอมดูแล้วไม่น่าจะสนิทกันน่ะ ขออนุญาตฆ่าทิ้งนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดให้ด้วยนะ เพื่อนสนิทเขาจะต้องไม่หักหลังกันเนาะ แล้วเขาก็ต้องไว้ใจกันได้ มีอะไรปรึกษากันได้ถูกไหม ไม่จำเป็นจะต้องใส่ชุดเหมือนกัน สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกฝากกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะ โอเค เธอไปย่อกันเลยนะ เดี๋ยวพี่จะรออยู่บนบ้านกลางนะคะ ใครที่จับคู่เสร็จแล้วหาเพื่อนสนิทเสร็จแล้วเนี่ย ให้เธอเดินมาหาพี่บนบ้านกลางตรงบันไดนะคะ นี่ดูดู เขากำลังตามหาเพื่อนสนิทกันใหญ่เลยนะคะ เพื่อนสนิทเนี่ยเอาบอกเลยนะว่าตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็ไม่ได้มีนะ มันหายากอะทุกคน คนที่ไว้ใจได้ คนที่จะไม่แทงข้างหลังเรา คนที่จะไม่เอาเรื่องของเราไปบอกคนอื่น เคยไหมทุกคนแบบไว้ใจคนนี้มากเลยอะคิดว่าเขาเป็นเพื่อนตายเป็นเพื่อนแท้ของเรา สุดท้ายมันเอาเรื่องของเราไปนินทาเราใหญ่เลย แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ พูดแล้วมันขึ้น อีนี่มันเป็นงูพิษ พูดแล้วขึ้นว่ะเฮ้ย อย่าให้พูดอย่าให้พูดนะ นี่แหละทุกคนสังคมมันโหดร้ายอ่ะอุตส่าห์ไว้ใจที่ไหนได้แม่งตอแหลชิบหาย <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่เริ่มคัดเลือกเลยแล้วกันนะคะ มามาทุกคนเดี๋ยวเริ่มเริ่มคัดเลือกเลยนะคะ อย่าขยับ เอาเขาไปฆ่าเพื่อนทำไมเขาสวย เอาเขาตายกันสองสามคนเลยทำอย่างนี้ทำไงเนี่ย ต่อหน้าต่อตาพี่เลยอ่ะ ข้าวสวยออกมาด้านหน้าค่ะข้าวสวย โอ้โห คนตายไปสองสามคนเมื่อกี้ทำมาด้วยกันใช่ไหม อ๋อเขาเป็นฝาแฝดกันเขามาด้วยกันนะข้าวสวยกับข้าวหอมงั้นพี่ขอทำต่อแล้วกันเนาะ เอ่อ ไม่มีเพื่อนสนิทเหรอคะ โอเค ขออนุญาตฆ่าทิ้งนะคะ คู่แรกเข้ามากับหาพี่เลยค่ะ คู่แรกอุ้ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ นี่ มันก็มีหลายแบบนะคะ เพื่อนสนิทที่ชอบแต่งตัวคล้ายๆกันทำอะไรเหมือนๆกันนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาก็จะชวนทำอะไร มีอะไรเขาก็จะบอกนะคะ โอเค คู่นี้พี่ให้ผ่านค่ะ เธอเข้าไปได้เลย เธอดูมีความจริงใจต่อกันมากๆนะคะ โอ้ย คู่ต่อมาเป็นเพื่อนสนิทชายชายนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ย ดูแล้วเหมือนมันจะเกินกว่าเพื่อนด้วยนะ อันนี้เนี่ยมันเข้าข่ายว่าชายรักชายแล้วมันไม่ใช่เพื่อนสนิทแล้วนะ แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะว่าความสัมพันธ์ทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะเกิดจากเพื่อน โอเคให้ผ่านแล้วกัน แต่ดูแล้วมันไม่น่าจะใช่เพื่อนแล้วนะ โอเคโอเคคนต่อมานะคะอืมอยู่ห้องเดียวกันนะคะอยู่ห้องมสามทับสองห้องเดียวกันเลยนะเขาก็ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนกันด้วยแล้วก็ชอบเต้นเหมือนกันอีกโอเคให้ผ่านเลยไปดูเข้ากันสุดๆเลยค่ะไปเลยค่ะคนต่อมาค่ะเป็นเพื่อนสนิทกันชายชายยังไงคะสนิทกันยังไงบ้างสนิทกันยังไงบ้างคะ ดูแล้วเธอแบบเขินๆกันเลยดูเธอไม่สนิทกันเลยอะอะไรอะสนิทกันต้องต้องไหว้กันด้วยเหรอไม่จำเป็นนะ ขอโทษด้วยนะนี่ดูเหมือนคนเพิ่งรู้จักนะเพราะปกติถ้าคนสนิทกันจริงๆเนี่ยเขาต้องตบหัวกันแล้วถูกปะยังไงคะเนี่ยแล้วไหว้พี่ทำไมอะทำไมเธอไม่คุยกันน่ะ อุ๊ยอ๋อเขาชอบยิงปืนเหมือนกันนะคะให้ผ่านไปก่อนแล้วกันไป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 ดูมันขัดขัดแปลกๆอะไรช่างมันช่างมันโอเคคือเข้ามาเลยค่ะแสดงให้ดูเลยค่ะว่าเธอแบบสนิทกันยังไงบ้างโอเคเขาบอกว่าเขามีความรักให้กันนะคะแล้วก็จริงใจให้กันอ๋อเขาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเหมือนกันนะคะสองคนนี้ไปเจอกันตอนแข่งกีฬาแล้วเลยทำให้เขาสนิทกันโอเคผ่านไปเลยค่ะ ไปไปไปเข้าไปเข้าไปเร็วๆอุ้ยกดผิดขอโทษจะยิงพื้นไปโดนเพื่อนชิบหายแล้วเธอต้องตายนะเธอพี่ขอโทษด้วยจริงๆต้องตายว่ะโอเคงั้นเอาคู่นี้เข้าไปแทนแล้วกันนะเป็นคู่เพื่อนสนิทเป็นกีฬาฟุตบอลโอเคผ่านอุ้ยเพื่อนคู่ซีคู่สนิทนะคะเขาไปเรียนวิชาตัวเบามาพร้อมกันเลยค่ะเขามีความใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะเป็นนินจานะโอเคให้ผ่านเลยไป ผ่านผ่านผ่านโอเคคู่ต่อไปมาเลยค่ะเดี๋ยวเพื่อนสนิทสามคนเหรอลำบากใจว่ะแต่ว่าพอดีกิจกรรมนี้เนี่ยพี่ให้คู่กันแค่สองคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลือกให้เลยแล้วกันเนาะพี่เลือกให้เลยแล้วกันนะคะดูแล้วเธอไม่เข้าพวกโอเคไปเข้าไปคู่ต่อมาเอาเลยค่ะนี่เพื่อนสนิทกันจริงๆเหรอแอบจีบกันหรือเปล่าอ๋อเขาบอกว่าเนี่ยเวลาเขามีความสุขด้วยกันเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้วยกันนะคะน่ารักจังเลยเป็นเพื่อนสนิทผู้ชายกับผู้หญิงนะพี่ไม่รู้เหมือนกันนะเขาไปทำอะไรกันมาโอเคงั้นให้ผ่านแล้วกันไป คู่ต่อมามาเลยค่ะเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ในวังนะคะใช้ชีวิตอยู่ในวังค่ะโอเคให้ผ่านแล้วกันดูแล้วพวกเธอก็น่าจะสนิทกันจริงๆอยู่คู่ต่อมาเดินมาเลยค่ะ โอ้คู่นี้เหมือนฝาแฝดเลยนะคะเขาชอบแมวเหมือนกันค่ะแล้วยังชอบใส่รองเท้าหมีเหมือนกันด้วยนะแล้วมัดผมอะไรเหมือนกันเลยแต่ทำสีไม่เหมือนกันโอเคให้ผ่านไปเลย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 คู่ต่อมามาเลยค่ะ โอ้คู่นี้สุดๆเลยทุกคนคือเพื่อนคนนึงเนี่ยเขาตาบอดนะคะเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยก็คอยดูแลตลอดนะไม่ว่าเขาจะลำบากอะไรยังไงเนี่ยคอยช่วยเหลือตลอดเลยคู่นี้ซึ้งน้ำใจว่ะผ่านไปเลยผ่านไปเลย คู่ต่อมาค่ะอะไรวะเนี่ยคู่สัตว์ประหลาดนะเป็นเพื่อนสนิทที่เป็นช้างกับเป็นก๊อตจิค่ะคนดู พี่ว่ามันไม่ดูเข้ากันเท่าไหร่เดี๋ยวขอโทษด้วยนะคะ มาค่ะมาค่ะคู่ต่อมาพี่ต้องรีบเลือกนะคะหมอกลงแล้วคู่ที่ผ่านแล้วไปรอในวงเลยค่ะสนิทกันยังไงบ้างคะคู่นี้ดูแล้วเธอหยิ่งใส่กันมากเลยอ่ะหมดเวลาค่ะคู่ต่อมาเอาเลยอุ้ยโอ้สองคนนี้โคตรเท่โคตรหล่อโคตรเฟี้ยวเขาชอบเต้นด้วยกันนะคะแล้วแถมยังมีความรักให้กันด้วยเอ๊ผ่านคู่ต่อมามาเลยค่ะสนิทกันยังไงบ้างแต่งตัวคล้ายๆกันอีกแล้วค่ะอีกคนนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ชอบใช้กำลังแต่ผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานนะคะโอเคเอาให้ผ่านให้ผ่านไปไปไป อ่าหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปคัดกันต่อที่ในวงเดิมมาเลยเดิมเลยเดี๋ยวให้คนดูช่วยโหวตดีกว่าทุกคนกิจกรรมนี้คัดค่อนข้างยากนะแต่ว่าพี่จะดูที่นิสัยแล้วกันเนาะพี่ไม่อยากคัดที่แบบชุดมันเหมือนกันมากว่ะใครยังไม่ได้กดไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อแรงใจให้ด้วยนะขอบคุณนะคะอ่าเพื่อนสนิททั้งหลายมายืนตรงนี้เลยค่ะยืนตรงหลังกำแพงนี้เลยเนี่ยยืนยืนยาวยืนยาวไปมาถึงตรงนี้เลยยืนหลังกำแพงเป็นคู่ๆเลยค่ะยืนหน้ากระดานยืนตรงนี้ด้วยเอาเร็วๆเข้ามาเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยวจะขอคัดเลือกแบบตึงกว่าเดิมนะคะยืนเลยค่ะยืนเป็นคู่ให้พี่ดูเป็นคู่ๆค่ะแล้วก็แสดงว่าเธอสนิทกันยังไงบ้างด่วนเลยด่วนเลยเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ววงบีบมาแล้วเดี๋ยวโหวตไม่ทันขออนุญาตคัดคู่ที่ออกแล้วกันนะคะ ดูแล้วไม่ผ่านแสดงความรักให้พี่ดูเลยค่ะว่าเธอสนิทกันยังไงบ้างดีมาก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 ชายหญิงเหรอวะจริงๆเพื่อนสนิทชายหญิงเนี่ยมันก็มีอยู่นะว่ามันก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าหลายคู่ที่สนิทกันจนเป็นแฟนกันก็มีที่ต้องคัดออกให้เหลือสี่คู่อ่ะโอ้แล้วแต่ละคนนี่ <laughs> เขาดูสนิทกันหมดทุกคนเลยเอ้าเอาทำไมเพื่อนคนนี้ยืนนิ่งอ่ะเพื่อนคนนึงไม่สนใจอะไรเพื่อนเอ้าเพื่อนสลบไปเฉยเลยนะคะสงสัยจะไม่ได้กินข้าวกินน้ำค่ะ ขอโทษด้วยนะต้องรีบคัดแล้วว่ะไม่ทันแล้วว่ะไม่ทันแล้วจริงๆเธอต้องออกนะขอโทษด้วยและสองคนนี้ออกค่ะหญิงชายคนนี้ขอออกแล้วกันเนาะดูแล้วความสัมพันธ์ต้องพัฒนาเป็นแฟนกันแน่ๆเลยงั้นเธอต้องคัดออกนะเอ่อดูแล้วพวกเธอเนี่ย ดูแล้วเธอชอบนินทากันว่ะไม่เอาไม่เอาดีกว่าโอเคมานี่มานี่มานี่เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินมาในวงเลยค่ะพี่คัดให้เหลือสี่คู่แล้วนะคะตอนนี้เธอยืนอยู่ตรงนี้เลยค่ะแล้วหันมาหน้าแบบนี้หันมาหน้าแบบนี้จะให้คนดูช่วยโหวตเดี๋ยวคนดูจะเป็นคนตัดสินใจนะคะว่าคู่ไหนที่ดูแล้วสนิทแล้วรักกันอย่างจริงใจมากที่สุดนะคะคนดูเตรียมโหวตเลยสี่เบอร์ค่ะเรียงไปเลยเหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เธอเลือกคู่ที่เป็นเพื่อนสนิทกันมากที่สุดคู่ที่หนึ่งนะคะเป็นคู่เพื่อนสนิทผู้ชายนะคะนี่ดูนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แต่งตัวเหมือนกันอะไรเท่าไหร่เนี่ยแต่เขาก็มีความจริงใจให้แก่กันตลอดนะมีอะไรก็บอกกันไม่เคยมีเรื่องปิดบังไม่มีความลับต่อกันส่วนคู่ที่สองเนี่ยเขาก็รักกันมากเลยนะสนิทกันมาตั้งแต่ตอนป หนึ่งนะจนตอนนี้เนี่ยเขาทำงานด้วยกันแล้วก็ยังมาทำงานที่เดียวกันอีกด้วยนี่นะคะ และคู่ที่สามนะคะ เป็นคู่ที่ชอบใช้วิชาตัวเบานะคะเขาอยากจะเป็นนินจานะ ความใฝ่ฝันของเขาทั้งสองเนี่ยเขาไปเรียนวิชาตัวเบาด้วยกันจนเขาสนิทกัน เป็นคู่ที่น่าประทับใจมากๆค่ะ เพื่อนคนนึงเนี่ยเสียลูกตาไปตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วเพื่อนคนนี้เนี่ยคอยช่วยเหลือตลอดเลยนะ เขามีน้ำใจสุดๆเลยนะคะนี่ค่ะ ดูคนค่อยดูตรงนี้นะคะ ดูตอนลำบากค่ะ เรียงมาเลยนะคะ คู่หนึ่งสองสามสี่เข้าวงมาเลยค่ะเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
A few moments later.
พี่ได้ผลโหวตมาแล้วนะคะ คู่ที่ได้รางวัลได้แก่หมายเลขหนึ่งค่ะ ไม่ใช่คู่นี้ ไม่ใช่คู่นี้ด้วย คู่ผู้ชายใช่ไหม นี่ค่ะทุกคนเป็นคู่ที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดนะคะ เย้ ดีใจด้วยนะคะ นี่นะดูแบบว่าเป็นเพื่อนแท้กันจริงๆนะ เป็นเพื่อนตายเลยนี่ งั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขาหน่อยค่ะ คนดูคิดว่าเขาเป็นผู้ชายจริงๆปะอ่ะพี่แอดไปแล้ว เอาอีกคนหนึ่งคนยืนเป็นอยู่ในแคนพี่ปะเอ้ยไม่แน่ใจนะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับอายุเท่าไหร่ครับ
ชื่อโฟครับ
โฟใช่ไหมเลขสี่ใช่ไหม
ครับ
โฟโอเคอายุเท่าไหร่นะ
สิบสี่ครับ
แล้วเธอรู้จักเขาไหมเพื่อนเธอคนเมื่อกี้
ไม่ครับ
ไม่รู้จักอ๋อเธอมาสนิทกันเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ครับ
แล้วใครเป็นคนเข้าหาใครอ่ะ
เดินมาเจอกันเองครับ
อ๋อเดินมาเจอกันแล้วย่อให้กันแล้วสนิทกันเลย สนิทกันโดยบังเอิญถูกไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวจะเรียกเขามาคุยนะเธออยากรู้จักเขาเปล่าสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรครับเกนย่า
ชื่อเนิร์ดครับ
เนิร์ดเหรอคะอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสองครับ
ใครเป็นคนเข้าหาใครก่อนสองคนนี้
น่าจะเป็นผมนะ
อ๋อเธอเป็นคนไปสนิทกับเขาก่อน
ครับ
แล้วสนิทกันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยสนิทกันมากี่ปีแล้วครับ
สิบนาทีที่แล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ส่งรางวัลให้นะครับขอบคุณมากๆเลยทั้งสองคน
ครับ
ส่งให้แล้วนะ เย้ ดีใจด้วยนะคะ